ล้างเห็ดพี่น้องบ้านนี่ นี่ละเห็ดไปเก็บมา เห็ดน้ำผึ้งเห็ดขอนสนอีหยังกับบ่ฮู้จักล่ะร่วมกันพี่น้อง เออจักว่าเอิ้นหยังหั่นนะพี่น้องข้อยก็เอิ้นแตะขอนสนขอนสนนั่นล่ะ แต่ป้าเอี่ยมว่ามันเป็นเห็ดน้ำผึ้งได้โลดว่าซั่น อาจสิแม่นสีเหลืองบ่เมื่อวานนี่เพิ่นเห็นสีเหลือง แต่อันนี้สีนี่ก็สิผึ้งคือกันบ่เนาะ <laughs> แต่ว่าขอขอเอิ้นเห็ดขอนสนเห็ดน้ำผึ้งร่วมกันโลดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้แยกเด้อเออ ไปหาข้อมูลเอาผู้ใดก็เลย หลายค่ะพี่น้องเมื่อสรุปแล้ววันนี้ได้หนึ่งกระสอบ อันนี้ก็เกือบสองกระสอบ อันนี้ก็ได้กระสอบหนึ่งอยู่ดอกข่อยว่านี่เทได้สี่ถังนี่ นี่ เทมาได้สี่ถัง เพราะฉะนั้นวันนี้ได้สองกระสอบ ข่อยก็สิจัดการล้างพี่น้อง อันนี้ก็แน่นเอียดได้นี่เห็นบ่ อันยังเอามาบ่เบิดอีกอยู่กลางทง อยู่กลางท้ายสวนพุ่นใส่กระสอบข่อยแบกมาบ่ได้ข่อยสิท่าพ่อใหญ่เลิกงานไปไปแบกมาให้ข่อย บ้านนี่ข่อยก็สิเริ่มล้างตั้งแต่บ่ายโมงจนข่อยก็สิฮอดสามทุ่มก็บ่จักข่อยสิแล้ว เพราะว่าต้องต้มไปนำไม่รู้ว่ากี่หม้อนะนี่นี่จะใช้หม้อนี้แหละต้ม ไอ้ฟืน ต้มฟืนนะ เพราะเราไม่ใช้แก๊สเพราะว่าจะใช้แก๊สมันสิเปียง ส่วนสิแล้วเนาะน่าจะได้สัก สิบ่แม่นเป็นสิบหม้ออยู่บ่ค่อยสิแล้วเมื่อคืนก็แล้วสามทุ่มกว่า ส่วนสิแพ็คแล้วเนาะเมื่อคืนก็ได้สี่สิบสี่สิบถุงน่ะ รวมตัวตัวตัวเองก็กินอีกหม้อใหญ่แหละแล้วก็นึ่งไว้กินตอนเช้า อีกนะ เออ สี่สิบถุงพี่น้องเจ้าคิดเบิงสี่สิบถุงแพ็คน่ะคอยแพ็คแพ็คแพ็คซิ่วอย่างดีแล้วก็เขาช่องฟรีซไว้เนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วสองตู้เย็นที่ที่ใส่ถังน้ำแข็งน่ะนะ ไอ้ที่ใส่ไอ้ไอศครีมบ้านเฮานั่นที่ว่าเป็นถังขาวๆใหญ่ๆนั่นเปิดขึ้น เต็มสอง เต็มเต็มสองตู้เย็นแล้วตอนนี้ ขนาดว่าเห็ดอันนี้เพิ่งจะออกนะเนี่ยเพิ่งจะออกได้สามวัน ไม่รู้มันมันก็น่าจะเกิดต่อเนื่องต่อเนื่องอันดับค่อยว่า แล้วก็เห็ดนางรมอีกเต็มตู้สรุปแล้วสามตู้ก็บ่พอต้องฟ้าวกิน จังว่าบอกหมู่อยู่ว่าอยู่ชิคาโกบอกเพิ่นว่า เจ้าสิมามื้อใดมาเอาเห็ดไปกินเนี่ยเด้อแล้วเขาก็เขาก็ไม่กินเห็ดนะเขาเป็นคน เขาไม่กินเห็ดนะน่าจะเป็นคนเหนือเลย แต่เหนือก็ก็แล้วแต่คนว่าเขาจะกินไม่กินนะแต่อันนี้เขาไม่กินไง อืม ข่อยก็เลยเอออันเผื่ออยากเอาไปให้คนอื่นกิน ก็เลยวางสินะถ้าอยากเอาบอกเด้อข่อยต้มไว้หลายแพ็คไว้หลายข่อยสิแบ่งให้สันดอก ข่อยกินผู้เดียวพ่อใหญ่เขาไม่กินด้วยเนาะเขาฝรั่งเขาไม่กินน่ะเนาะเห็ดน่ะ เกียก็เออ ฉันก็สิทำการพวกนี้พี่น้องรับเบิ่งดอกมัน นี่แต่ดอกงามๆละอันนี้นี่นี่นี่อันอันสีสีฟ้าๆนี่ข่อยบ่ทันได้เทซื่อๆถังใหญ่เติบอยู่เด้นี่มีแต่จังซี่นี่มีแต่ดอกตุ้มๆจังซี่งามๆจังซี่นี่มีแต่แบบเนี้ย สวยๆแบบนี้เลยจ้า แต่ว่ามันหันบ่เป็นอยู่โฮมกันคือของป้าเอ็มเนาะของข่อยก็เป็นกอไผกอมันน่ะนะแต่ของป้าเอ็มอยู่ร่วมเงาไม้เต็มอ้วนรั่วอยู่ไหม แต่อ่อนซ้อนของเพิ่นขาใหญ่ๆขายาวๆแต่ของข่อยขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆอ้วนๆสั้นๆนะบ่แม่นขายาวๆคือของเพิ่นน่ะนะ อืมมันแล้วแต่พื้นที่บ่ซั่นดะ สิเทลงนี่บ่ มันสิบ่เหี่ย พุ่นเอาเบิ่งเอาบาดนี้พุ่นน่ะ กะสั่งว่าสองกระสอบมื้อนี่ เห็ดน้ำผึ้งเห็ดขอนสนนี่ <laughs> สองกระสอบสั่งว่าบ่เอาบ่ทันได้เอามาเดี๋ยวมื้อแลงสิเอามาถ่ายให้เบิ่งอีก โพดโพบักโม่บักโกคักอยู่ผู้เดียว กินผู้เดียวนี่ล่ะ เออ งามคักงาม สิเฮ็ดงามๆสิลอกออกดีๆบัดเที่ยว่าเที่ยเขาตกลงว่าเขาสิเอาจั่งซี้บ่ได้ขายเด้พี่น้องเอาให้เขากินนะ เขาไปสู่หมู่สู่พวกเขาเจ้ากินเพราะเฮาได้กินตลอดล่ะ เฮาก็กินบ่เบิดเฮาอยู่ผู้เดียวเนาะเฮาแพ็คไว้กินฮอดหน้าหนาวพุ่นล่ะพี่น้องแต่ว่าเต็มที่ข้อยก็แพ็คได้ประมาณ ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบถุงปีกายนี่เห็ดนางรมเฉพาะเห็ดนางรมเด้ก็เห็ดขอนสนปีกายนี่ก็เบิดเบิดช่วงกุมภาพี่น้องพอดีกุมภาก็เห็ด นางรมออกคือเก่า เออมันก็ออกปีใหม่ออกมาใหม่เรื่อยหั่นนะก็เลยกินเบิดพอดีพอดีเบิดหนาวพอดี ดีค่ะเจ็ดสิบถุงสรุปแล้วมันค่อยสิกุ้มกินแบบทุกมื้อเด้มื้อเว้นมื้อสมมติว่าตอนเช้าเรากินไอ้ทอดเนื้อทอดอะไรใช่ไหม แล้วตอนเย็นค่อยสิกินแกงเห็ดถ้าบางวันกินแกงเห็ดขึ้นต้น ตอนเย็นฉันก็ต้องกิน กินแกงเห็ดเพราะว่ามันเป็นแบบมันอยากอ่ะพี่น้องมันแบบมันต้องกินคิดยังแบบตั้งแต่ก็สิกินแต่พวกเนื้อพวกหยังกับเบียร์ กินเห็ดหันบ่เบียร์ได้บาดนี่พี่น้องอืมกินแซ่บกินนัว มันก็มีหลายเมนูเนาะเห็ดนั่นบางทีก็นึ่งมั่งบางทีก็ก้อยบางทีก็ลาบก้อยซอยแซ่ เห็ดเด้อบ่แม่นเนื้อ <laughs> อืม ฉันก็สิกินจังซี่แหละ ป่นก็ได้จังซี่มันหลายเมนูน่ะพี่น้องมันมันทำได้หลายอย่างไงมันก็เลยแบบไม่เบื่อเนาะบางทีก็ผัดอย่างนี้ผัดก็ได้พี่น้องผัดใส่เนื้อสัตว์อะไรเงี้ย ใช่ปะ อืม เออจะมันงามค่ะพี่น้องบางทีข่อยจนสิเป็นลมข่อยเห็นปีนี้ไหมปีนี้เป็นปีที่ออกเยอะมาก แล้วในตอมันอ่ะฉันยังเอาไม่หมดเลยเมื่อเช้านี่เห็นไว้น่ะนะ เฮ็ดจังไหนแบบว่าฉันยานฉันกลัวจะไม่ทันกลัวมันจะค้างคืนอ่ะกลัวมันจะแบบต้ม อะไรอย่างนี้ไม่ทันไงฉันก็เลยแบบ ต้องฟ้าวเฮ็ดนะ อืม กลัวจะทำไม่ทันต้องต้อง ต้องเอามาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปล่าอีก กะสังว่าสงสัยคลิปมียัน ชาติหน้าแล้วมั้ง ถ่ายไว้ยันชาติหน้าเนาะเป็นร้อยคลิปพุ่นละเบิ่งส่งเว้าโพดว่าติบ่ถึงร้อยดอกก็สิหลายก็แล้วกันคลิปบ่มีอดอยากคลิปถ่ายเพราะว่าฉันทำงานไปด้วย ฉันก็เก็บเห็ดไปด้วย ฉันก็ได้ถ่ายคลิปไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะเออ ขอให้มันคุ้ม แต่วันนี้ก็ได้เห็ดไอ้นั่นมาด้วยเด้อ เห็ดไอ้เห็ดกุ้งนี่ก็ต้มซุมื้อซุมื้อนี่ อืม มันจะมากินซุมื้อดอกเก็บเขาช่องฟรีซไว้ ยามมันมีแมลงอาจสิย่างไปอีกอยู่บ่ สิเอาให้มันเบิดนะ โคตรคักเนาะ ค่อยสิต้มทีเดียวเนาะอาจสิไปเอามาอีกอยู่ดอก เฉพาะเฉพาะเห็ดกุ้งนะนะ ห้าสิบถุงพี่น้องตอนเนี้ยนะห้าสิบถุงแพ็ค มันเยอะขนาดไหนคิดดูตู้เย็นสามตู้เต็มอ่ะ พ่อใหญ่แกซื้อมาไว้ เฮ้ย แกก็หูว่าห้ามหักเห็ดเนาะก็บอกว่า ฉันบ่อยากจะซื้อกินนะเห็ด เพราะว่าฉันเคยตั้งแต่มาอยู่นี่เนาะไปอยู่ ตอนที่มาใหม่มาอเมริกาใหม่ปีแรกสองปีโอ้ยซื้อเขากินพี่น้องบางครั้งก็เหมือนมีเชื้อราขึ้นน่ะเฮาก็ต้องกินขอยอยากหลายเห็ดตั้งล่มน่ะแบบเป็นขนขาวๆขึ้นน่ะนะมันก็ต้องกินน่ะเขาขายอยู่ในห้างน่ะ เราก็ต้องกินน่ะนะพี่น้องเออ ข้อยอยากข้อยก็กินคือเก่าแม่มันก็ต้องจำเป็นต้องซื้อเนาะแต่ทีนี้มามาอยู่นี่ ไม่ได้ซื้อกินสามปีแล้วนะสองปีจะสามปีแล้วไม่ได้ซื้อกิน อืม ดีใจหลาย ความสุขเนาะพี่น้องเนาะ